และผมเชื่อว่าคนไทยควรจะต้องได้รับทราบ ย้อนภาพเปิดโลงของน้องโยโกะอย่างที่บอกโยโกะน่าจะตายลอยต่อ 31 ตุลาแล้วมาเจอศพคือ 1 พฤศจิกนะฮะคงไม่ต้องทวนคดีนี้อะไรกันแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายแม่ไม่เผาศพลูก แม้จะต้องเก็บค่าใช้จ่าย เก็บศพเอาไว้ 100,000 แม่ก็แบบไม่เผา จนกระทั่งอาจารย์หมอธวัชชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่านก็เข้ามาช่วยเรื่องนี้ ผมเล่าย่อๆเผื่อใครไม่ได้ตามคดีนี้ไม่มีพิรุธเยอะก็คืออันที่หนึ่งศพน้องอย่างที่อาจารย์หมอธวัชชัยสงสัยก็คือ น้องโดนไซยาไนด์แน่ๆ เพราะในห้องนอนน้องเนี่ยที่หัวนอนน้องตู้เซฟเจอไซยาไนด์
ค่ะ
แล้วไซยาไนด์ในที่นี้ถ้าน้องกระดกกินเนี่ยเพราะในห้องน้องมีน้ำเปิดแล้ว1ขวด
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูเผินๆก็คงจะกระดกน้ำแล้วก็กินไซยาไนด์แต่อาจารย์หมอบอกว่าปากน้องไม่ไหม้ลำคอก็ไม่ไหม้มันก็เลยมีพิรุธประกอบกับคดีนี้พิรุธเนี่ยเยอะเรื่องของแฟนก็คือในโป้งมานั่งรอใต้ตึกแล้วหลังจากนั้นในโป้งก็กลับออกไปกล้องวงจรปิดในคอนโดน้องก็กระโดดภาพหายอีกด้านหลังคอนโดน้องปรากฏว่ามีเงาดำเหมือนสงสัยว่ามีใครแอบเข้าข้างหลังเพื่อไปฆ่าน้องโดยการใส่ไซยาไนด์เอาแคปซูลแล้วยัดเข้าไปหรือไม่เพราะถ้าจะฆ่าสมมุติถ้าฆ่านะให้กินแคปซูลมันก็จะได้ไม่มีเขาเรียกอะไรข้อสงสัย
ค่ะ
กลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะเอาแค่ย่อๆเดี๋ยววันนี้จะเปิดหลักฐานใหม่ให้ดู ล่าสุดผมเริ่มต้นที่แม่ก่อนปรากฏวันนี้แม่ของน้องโยโกะครับคุณผู้ชมฮะคุณกมลพันธ์พร้อมด้วยทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทนายความไปกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วนะครับไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งฮะหลังจากที่เปิดโลงแล้วกำลังไขปริศนาคดีนี้เพราะการตายของน้องเนี่ยถ้าย่นย่อเลยก็คือตำรวจสรุปว่าน้องกินไซยาไนด์ตาย
ค่ะ
แต่ประเด็นคือหมอก็บอกว่าถ้ากินทำไมปากกับคอมันไม่มีรอยไหม้การไปยื่น DSI วันนี้เห็นบอกว่าสงสัยเรื่องการตายหลังจากคดีนี้สน.คลองตันเป็นคนทำคดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยแม่บอกแม่ยังไม่เห็นสำนวนเลยแล้วแม่แค่ได้รับผลชันสูตรศพจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่สำคัญก็คือผลสรุปของตำรวจบอกว่าไม่มีผู้ใดเข้ามาทำให้เสียชีวิตจึงเป็นสาเหตุที่แม่ต้องการให้ DSI ตรวจสอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นร่องรอยของขวดภาชนะถ้าเป็นไปได้ลองเปิดของในห้องขึ้นมาหน่อยก็ได้นะฮะขวดไซยาไนด์ในตู้เซฟแก้วน้ำขวดน้ำบุหรี่ เพราะว่าแม่กำลังบอกว่าสิ่งหนึ่งที่แม่สงสัยคุณผู้ชมคงจำได้คือตู้เซฟมันไม่ได้ปิดจำตรงนี้ก่อนนะฮะ และเดี๋ยวจะบอกใครไขตู้เซฟใบนี้ได้บ้างตู้ไม่ได้ปิด อันที่สองไอ้บุหรี่ฮะที่เจอในต้นในตะกร้าถังขยะ
ค่ะ
แม่ก็บอกลูกก็ไม่ได้ดูดบุหรี่แล้วบุหรี่หลุดเข้าไปในห้องได้ยังไงประกอบกับแม่บอกแม่เจอน่าจะเป็นการปลอมแปลงเอกสารบางอย่างขอฟังเสียงแม่ปฐมบทเรื่องนี้ก่อน
สารไซยาไนด์ค่ะผลชันสูตรวันนี้ ตายเพราะสารไซยาไนด์ แต่ เราสงสัยสามีของลูกสาวค่ะเพราะซึ่งมีพิรุธเยอะมาก แล้วก็ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ตำรวจ ปิดสำนวนไปว่าลูกเราฆ่าตัวตาย แล้วก็ปิดสำนวนไปว่าญาติไม่ติดใจการตาย แต่แม่ขัดแย้งกันค่ะแม่ติดใจการตายมาตลอด
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกครอบครัวไม่ติดใจแม่บอกไม่ติดใจได้ไงเก็บศพค่าใช้จ่ายอีก100,000เนี่ยนะยังไม่ได้จ่ายเลยนะเพราะแม่ติดใจเอาทีละเปลาะคุณผู้ชมครับเปลาะที่น่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย ถ้าเราเพลย์ภาพกลับไปตอนเห็นโยโกะเดินขึ้นตึกก่อนตายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใครไม่ได้ตามเรื่องนี้ผมอาจจะเล่าช้าสักนิดหนึ่งจุดที่มันสำคัญที่สุดแล้วมันจะวัดเลยว่าโยโกะฆ่าตัวตายจริงหรือไม่คุณผู้ชมฮะมันคือการต้องหาคำตอบจุดสำคัญคือใครสั่งไซยาไนด์ ใครรับไซยาไนด์ ตรงนี้สำคัญและอันที่สาม ห้องโยโกะด้านหลังประตูไม่ได้ล็อก
อืม
แล้วมันสามารถเข้าด้านหลังก็ได้ จุดที่หนึ่งก็คือใครสั่งไซยาไนด์เอาช้าๆนะฮะตำรวจบอกโยโกะเป็นคนสั่ง
ค่ะ
ปรากฏแม่บอกไม่ใช่ไอคลาวมือถือ iPhone ของโยโกะมันถูกเชื่อมไปอีกบัญชีหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันอาจจะมีใครก็ได้ไอ้โม่งเป็นคนสั่งแล้ววันที่ไซยาไนด์มาถึงมือโยโกะย้ำนะฮะ
ค่ะ
แม่บอกว่าโยโกะเขาเช็คอินอยู่กับโป้ง
อืม
วันที่ไซยาไนด์มาส่ง แสดงว่าน้องไม่ได้รับ ล่าสุดวันนี้เราเจอแม่ เราถามบอกแม่แล้วใครเป็นคนรับไซยาไนด์คุณผู้ชมฮะแม่กำลังบอกว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมดูผังตัวนี้เลยนะฮะ แม่บอกว่ามีการปลอมลายเซ็นวันรับไซยาไนด์ ถามว่าการปลอมลายเซ็นรับไซยาไนด์มันเกิดช่องโหว่ตอนไหนคุณผู้ชมดูวันที่5 กันยา5 กันยาเนี่ยมีการอ้างอิงว่ามีการใช้โทรศัพท์โยโกะสั่งซื้อไซยาไนด์และหลังจากนั้น มีคนมาส่งของคุณผู้ชมดูช่องขวามือนะฮะ12 กันยา 11 โมงมีพนักงานเนี่ยมาส่งพัสดุ กล้องตัวเนี้ยถ้าสมมติโยโกะมารับเอง แม่ขอดูหน่อยอยู่ไหนแต่แม่บอกแม่ไม่เห็น
อืม
ตำรวจไม่ได้ให้ดูกล้องว่าใครรับพัสดุ ขณะเดียวกันวันที่เซ็นรับพัสดุ ลายเซ็นไม่ใช่ลายเซ็นโยโกะคุณผู้ชมฮะ แม่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคดีนี้แล้วใครมันเซ็นรับไซยาไนด์อะ ถามบอกแม่ทำไมแม่คิดว่ามันไม่ใช่ลายเซ็นโยโกะในการเซ็นรับไซยาไนด์เปิดเพจข้อมูลตัวที่2แม่อาจสงสัยว่าไง
คือเป็นการลงลายมือชื่อด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ใช่ลายมือของโยโกะค่ะไม่ใช่ชื่อของโยโกะด้วย
เห็นแม่บอกว่าสำนวนเนี่ยนะบอกว่าลูกสาวแม่เป็นคนเซ็นรับ ซึ่งมีเพียงแค่ลายเซ็นใช้ประกอบแม่จึงเชื่อว่าเป็นคนอื่นเซ็นมากกว่านี่ฮะและที่สำคัญก็คือการเซ็นรับเป็นการลงชื่อด้วยภาษาอังกฤษแต่ไม่ได้เขียนเป็นชื่อโยโกะหรือชื่อจริงโยโกะ
ค่ะ
และลายมือชื่อดังกล่าวแม่ได้ดูในสำนวนไม่ใช่ลายมือลูกสาวแม่
อืม
คือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ต้องเขียนว่าโยโกะ
ค่ะ
แต่เซ็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมฮะ นี่คือเปราะที่แม่บอกพิรุธเรื่องการเซ็นรับ คุณผู้ชมครับ อีกอันหนึ่งที่แม่กำลังบอกเราก็คือว่า ในวันที่ 31 เดี๋ยวผมให้ปาเอาเสียงอันนี้ก่อนแล้วกันเสียงอันที่หนึ่งก่อนเรื่องเซ็นรับว่าน่าจะมีการปลอมในการเซ็นรับแล้ววันที่เซ็นรับปรากฏว่าตัวน้องโยโกะเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะแม่บอกว่าเขาไปอยู่กับทางด้านของโป้ง
นายโป้ง
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มเนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรอะกลับมา คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ หลักฐานตัวต่อมานอกจากลายเซ็นที่แม่สงสัยเปิดภาพเช็คอินของน้องโยโกะฮะ ภาพเช็คอินวันที่12กันยา ถ้ามันมีคนรับแล้วไม่ใช่น้อง
ค่ะ
แม่กำลังงัดหลักฐานตัวนี้น้องเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่กับโป้ง ภาพนี้ครับทีมงานได้ไหมภาพเช็คอินฮะเปิดขึ้นมาเลยฮะวันที่12กันยาฮะ โดยภาพเช็คอินภาพนี้น้องเป็นคนขึ้นจอฮะตัวนี้ฮะนี่ฮะ เป็นการระบุว่า น้องอยู่อีกที่หนึ่ง
เขียนชัดเลยที่วงขวามือที่สี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะคือ12กันยาปี2023ก็คือปี66นั่นเองน้องเช็คอินอยู่ที่บ้านของโป้งค่ะ
นั่นก็หมายความว่า ใครเซ็นรับ
อืม
เห็นไหมฮะเมื่อโยโกะไปอยู่อีกที่หนึ่ง เปิดหน้าต่อมาเลยก็ได้ครับหลักฐานต่อมาฮะ ซึ่งแม่กำลังส่งหลักฐานให้เราดูว่านี่คือการเช็คอินจุดแล้วน้องเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเช็คอินพวกนี้เวลาน้องไปไหนเหมือนจะลงหลักฐานทิ้งเอาไว้แม่บอกไอ้ช่วงที่ไซยาไนด์มาเอ้าลูกแม่ก็อยู่กับโป้งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับโป้งแล้วมันจะมีการ ไปรับไซยาไนด์ได้ยังไง
อืม
คุณผู้ชมฮะนี่คือเปราะสำคัญกลับมาตรงนี้ หลังจากช่อง8ออกอากาศเรื่องนี้ก็ไม่จบแม่ส่งคลิปเสียงตัวหนึ่งให้ช่อง8ดูมีคนมาขอเคลียร์คดี
ใช่ค่ะ
โดยเบื้องต้นแม่บอกว่าคลิปเสียงตัวนี้มีผู้ชายหลังจากช่อง8ออกอากาศอ้างว่าหากอยากให้จบผมสามารถเคลียร์คดีได้นะโดยแม่ต้องการให้คดีนี้ออกมาเป็นรูปแบบไหนโดยเบื้องต้นแม่อัดคลิปเสียงแล้วส่งมาให้เราด้วยขอฟังคลิปเสียงตัวนี้ดูก่อนฮะ
ไม่ผมไม่ได้เป็นตำรวจเลย ผมไม่ได้ทำอาชีพตำรวจ
เสียงเหมือนเลขาผู้กำกับเลย
ผู้กำกับใครครับ
มันหลอกเอาเสียงพี่หรือเปล่าจะมันหลอกข้อมูลพี่ปะเนี่ย
ไม่ครับ ผมมันเป็นปฏิปักษ์กับบกน5ผมพูดเลยอันนี้ผมพูดเลยผมเป็นคนทำคดี
แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อต้องครับ
ชื่อจริงล่ะ
ชื่อจริงชื่อพิพัฒน์ครับ
แล้วทำเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ทำคดีครับ แต่ไม่ใช่ตำรวจ
คดีอะไรน้องเป็นอะไรทนายเหรอ
ไม่ใช่ครับ เป็นคนธรรมดานะครับ แต่ว่าปิดคดีได้ครับ
คดีได้ไงเป็นคนไกล่เกลี่ยเหรอคะ
ก็ทุกทางอะครับ ไม่ว่าจะไกล่เกลี่ยทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรมครับ
หรือเป็นคนของโป้งปะเนี่ยหลอกมาถามแม่ปะเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
อืม
ล่าสุดน้องนัทก็เลยเอาเบอร์ของ
ค่ะ
ไอ้คนเนี้ยเช็คฮะว่ามันคือใครทำไมมันอ้างว่ามันอยากจะปิดคดีนี้ถ้าแม่ต้องการเอาสั้นๆนะมาบอกมันชื่อพิพัฒน์เราเช็คไปเบอร์นี้คุณผู้ชมฮะตรวจสอบไปว่าเป็นคนที่อยู่พื้นที่ตำบลนาป่าใช่ไหมแล้วปรากฏว่าไอ้พิพัฒน์คนนี้เนี่ยนะฮะมีคดีหมิ่นประมาทอยู่ที่สน.
อือฮึ
ลาดพร้าวผมไม่บอกเลขคดีนะฮะถ้าพิพัฒน์ดูอยู่ก็อย่านึกว่าเขาตามไม่ได้นะว่าเองอะเป็นใครเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะขึ้นข้อมูลหน่อยเขาทำเสร็จพอดีเลยเอาขึ้นให้ดูฮะ นี่ไอ้หมอนี่ฮะมีคดีแต่เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตำรวจหรอก
อืม
แต่มันประมาณว่ามาหลอกตีกินแม่หรือเปล่า
ค่ะ
ขอเปิดคู่ขนานกับเสียงคลิปเมื่อกี้นี้สักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่เจอวันนี้ เขาก็ทุกข์ใจมากพอแล้วแล้วก็มีไอ้นี่แหละที่อ้างว่า
อืม
ตำรวจเขาก็เลยเช็คเบอร์ให้
ค่ะ
มันมีคดีที่โรงพักลาดพร้าวหมิ่นประมาท แล้วก็มีสถานะหลบหนี นี่ฮะขอฟังเสียงคุณแม่ให้สัมภาษณ์หน่อยนะฮะว่าไซยาไนด์ คนเซ็นรับน่าจะไม่ใช่ลูกสาวแม่ครับ
ใครเป็นคนรับมาก่อนจากขนส่ง
ที่เจ้าหน้าที่แจ้งอ่ะบอกว่าคนนิติเป็นคนรับค่ะ
เป็นคนรับมา
ใช่ค่ะนิติเป็นคนรับค่ะ
รับช่วงกี่โมงนะฮะ
ประมาณช่วง 11 โมงค่ะ
11 โมง
ค่ะ
แล้วบอกว่ามีลายเซ็นปรากฏว่าถูกรับไปแล้วประมาณ
ประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ
ครับลักษณะลายเซ็น
ลายเซ็นไม่ใช่ของโยโกะค่ะ
มันเขียนยังไงฮะ
มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ไม่ใช่โยโกะค่ะ
ไม่ได้เขียนว่าโยโกะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษของน้อง
เป็นภาษามันเป็นตัวภาษาอังกฤษยิกๆอะค่ะ
อ๋อแต่ไม่ใช่ภาษาไทย
ไม่ ใช่ภาษาไทยค่ะ
ครับ แล้วนิติไม่บอกเลยครับว่านั่นคือลายเซ็นของโยโกะไหมหรือลายเซ็นของใคร
นิติไม่ได้บอกค่ะ
คือใครมาใครหยิบไปก็เซ็นไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าแม่ก็ยังสงสัยอยู่
สงสัยอยู่ค่ะ
ว่าการถูกสั่งเสร็จปุ๊บใครมารับขึ้นไป
ค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาอ่ะเปลาะที่2ไขทีละเปลาะแล้วกันนะฮะคดีนี้เปลาะที่2ก็คือวันนี้เราดันไปเจอหลักฐานอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอก คุณผู้ชมครับแชทตัวนี้กำลังจะบอกว่าคนที่รู้รหัสหรือรู้ iCloud ของน้องจะใช่โป้งไหมผมไม่ฟันธงนะ แต่ข้อความตัวนี้มันคือการคุยกันฮะก่อนน้องตายน้องคุยกับพี่โป้งแล้วน้องถามว่าพี่โป้งพี่โป้งลบข้อมูลหนูเหรอ
ค่ะ อืม
มือถือเนี่ยถ้าใครใช้ iPhone จะรู้นะฮะว่าอยู่ๆมันจะลบไม่ได้ถ้าไม่ใช่เจ้าของแสดงว่ามันต้องมี iCloud อีกที่หนึ่งคือผูกรหัสเอาไว้
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะข้อความนี้ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร เอาข้อความแรกก่อนได้ไหมทีมงานมันมี daddy อ่ะที่น้องส่งไปคุยกับโป้งอ่ะ แล้วปรากฏว่าเหมือนกำลังจะสื่อว่าเนี่ยน้องคุยกับ นี่ฮะก็คือโป้ง
อืม
โดยเบื้องต้นหลังจากนั้น โป้งก็ส่งข้อความกลับมาบอกยังไม่ตื่นเหรอ น้องก็บอกตื่นแล้วค่ะ daddy daddy ขาทำไมแชทหายหมดนะหนูยัง save รูปไม่หมดเลย
อืม
ข้อความนี้แหละฮะมันกำลังสื่อว่าเฮ้ยโป้งเข้ามือถือของโยโกะได้ดิ ใช่หรือไม่
ค่ะ
เพราะในเมื่อโยโกะถามโป้งเลยพี่โป้งลบรูปหนูเหรอในมือถือเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นภาพนี้เดี๋ยวถ้าเปิดภาพพี่โป้งตอนที่นั่งอยู่ใต้คอนโดขึ้นมาด้วยฮะ มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่า เอ๊ะ แล้วใครสั่งไซยาไนด์วะ
อืม
ใครสั่งไซยาไนด์ ก็ในเมื่อแม่ยังมั่นใจว่าน้องไม่ได้สั่ง แล้วข้อมูลการหาข้อมูลไซยาไนด์ถูกลบด้วยนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะพี่โป้งเข้ามือถือน้องได้ด้วยเหรอ
อืม
นี่ฮะ แล้วอย่าลืมว่าวันนั้นต้องบอกก่อนโป้งเขาไม่ได้ผิดนะณตอนนี้แล้วโป้งเขาหายไปเลยสิ่งที่แม่อยากรู้ที่สุดแล้วผมว่าถ้าคุณโป้งเนี่ยออกมาพูดนะทุกอย่างจบ ถูกไหมไม่อึมครึมขนาดนี้และถ้ายังรักน้องอยู่ ควรพูดแม่บอกโป้งไม่คุยเลยหลังจากเกิดเรื่องแล้วโป้งมารออยู่ใต้ตึกแล้วโป้งมารอชั่วโมงหนึ่งกลับมาตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมครับเรื่องที่เรากับแม่เขาสงสัย มันจะมี ผมให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดภาพเก่าให้ดูก่อนห้องที่บอกว่าด้านหลังน้องประตูเนี่ยมันไม่ได้ปิด
ค่ะ
ต้องเปิดภาพเก่าก่อนนะฮะทีมงาน <coughs> เป็นภาพที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ ในวันที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติมันมีคนจะเข้าห้องหลังน้องได้ มันจะเป็นภาพที่มีญาติเข้าไปครับ ภาพที่มีญาติเข้าไป ปรากฏว่าเราไปเจอว่าห้องข้างหลังของโยโกะไม่ได้เข้าง่ายๆเพราะในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจ นี่เขาจะต้องเปิดอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มีเสียงไหมขอหยุดภาพเมื่อกี้นี้หน่อยหยุดภาพเอาไว้หยุด นี่คือการจะเข้าไปสู่ประตูหลังห้องโยโกะ หมายความว่าต้องใช้คีย์การ์ด ถ้าสมมติมันมีคนแอบเข้าไปประตูหลังจริงๆเพราะตรงนี้ เปิดภาพเงาปริศนาตรงบริเวณสระน้ำทางเข้าหลังห้องขึ้นมาคู่กันด้วยครับ แสดงว่าถ้าสมมติมีคนแอบเข้า
อืม
คนคนนั้นต้องมีคีย์การ์ดของโยโกะ คำถามคือใครมีคีย์การ์ด ผมไม่เอ่ยแต่แม่บอกก็ต้องเป็นคนใกล้ชิด
ค่ะ
ที่ต้องมีคีย์การ์ดแล้วในภาพนี้เราจะเห็นว่าการจะเข้าไปห้องข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันต้องใช้คีย์การ์ดจริงๆแล้วหลังจากนั้นถึงจะไปทะลุที่ห้องน้องได้แล้ววันน้องตายประตูหลังเนี่ยมันไม่ได้ล็อก
อืม
เห็นไหมฮะเห็นเงาดำใช่ไหมฮะ คนเข้าได้ต้องเป็นคนสนิทแล้วโยโกะต้องให้คีย์การ์ดทิ้งเอาไว้ซึ่งปัจจุบันแม่ก็อาจจะยังไม่ได้รับคีย์การ์ดคืนทั้งหมด นี่ฮะ กลับมาตรงนี้ คุณผู้ชมครับหลังจากเราออกอากาศนี่ต้องขอบคุณนะครับมีพลเมืองดีนั่งดูช่อง8เขาส่งข้อความมาให้เราเขาบอกพี่ ผมอยู่ตึกเดียวกับโยโกะ ผมก็เลยเห็นข้อความเลยบอก ให้พี่พลเมืองดีคนนี้ที่อยู่ตึกเดียวกับโยโกะเนี่ยเขาไปสำรวจให้หน่อยได้ไหมขอบคุณมากนะถ้าพี่ดูอยู่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพื่อความปลอดภัยพี่เนี่ยนะฮะแต่ขอบคุณมากเขาไปเดินสำรวจให้รู้ว่าทางเข้าห้องด้านหลังของโยโกะเนี่ยมันจะต้องเข้ายังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดภาพขึ้นมาเลยฮะพิสูจน์ทางเข้าห้องโยโกะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยในฐานะที่เขาอยู่ที่นี่พื้นที่หลังห้องโยโกะเนี่ยนี่ฮะ นี่คือพลเมืองดีเขาอยู่นะ นิ้วมือก็ได้
ลายนิ้วมือใช่
แสดงว่าคนถ้าสมมติเข้าไปได้จริง และถ้าแอบเข้าตามที่แม่เนี่ยมันก็ต้องเป็นคนสนิทคนอื่นมันเข้าไม่ได้เลยนะฮะอย่างพวกเราเข้าไม่ได้หลังจากนั้นใช้นิ้วมือใช่ไหมเมย์อ๋อต้องผ่านด้วยคีย์การ์ด
ใช่ค่ะ คีย์การ์ดหรือไม่ก็รอยนิ้วมือสแกนเข้าไปได้ค่ะ
นิ้วมือเท่านั้น และนี่ฮะเข้ามาให้ดูแล้วนะฮะ
คือจุดที่น่าสนใจคือพอเดินผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยจะต้องมีรปภ.นั่งอยู่ด้วยเพื่อเป็นการสแกนอีกครั้งหนึ่ง
แต่เข้าใจว่าตอนที่เห็นเงาดำเนี่ยน่าจะไม่มีรปภ.
คือตอนที่เห็นเงาดำเนี่ยคุณแม่พูดว่าไม่เห็นใส่ชุดยูนิฟอร์มแล้วก็ไม่ชัดเจนว่าใช่รปภ.หรือไม่คุณแม่ก็เลยไม่เชื่อแล้ว
มีไหม นี่คือทางจะไปห้องโยโกะป่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็ตรงสระน้ำแล้วห้องโยโกะอยู่ตรงนู้น
นี่ เห็นไหมฮะ ขอบคุณพี่มาก
ค่ะ
เขาเองก็ต้องการให้เกิดความเป็นธรรมคือห้องโยโกะเป็นห้องทำเลดี
อืม
คือใครอยู่คอนโดรู้ไหมเปิดปุ๊บเจอสระน้ำนี่ถือว่าห้องนี้แพงสุดอะเพราะมันอยู่กับส่วนกลางเลยอะแล้วส่วนกลางก็ยังหรูเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่เขาเลยทดสอบว่ามันจะต้องสแกนประเด็นก็คือคลิปนี้เป็นการยืนยันว่าคนจะเข้าห้องโยโกะชั้น6ต้องใช้นิ้วมือกับคีย์การ์ดคนอื่นเข้าไม่ได้
อืม
พี่พลเมืองดีท่านนี้ที่ส่งหลักฐานให้ช่อง8บอกด้วยว่าเอาจริงนะพี่ คีย์การ์ดเนี่ยเขาแจกกันเยอะนะสมมุติห้องหนึ่งเนี่ยมาดูที่ขนาดห้องบางทีจะได้ถึง4ใบ
ค่ะ อืม
4ใบคำถามก็คือด้วยความเคารพไม่ได้ว่าโป้งนะโป้งมีคีย์การ์ดกี่ใบโป้งต้องบอกแม่เขาหน่อยแม่เขาจะได้เบาใจได้ใช่ไหมนี่ฮะ และหลังจากนั้น มันก็จะทะลุห้องโยโกะเลยนี่ฮะ ซึ่งห้องน้องก็ดันไม่ได้ล็อกประตูด้วย
อืม
กลับมาตรงนี้ฮะ เอาแหละขอบคุณพลเมืองดีท่านนี้อีกเปลาะหนึ่งคุณผู้ชมฮะถ้าให้ความเป็นธรรมกับตำรวจเพราะตำรวจเขาบอกว่าจริงๆโยโกะเขาปิดคดีแล้ว
อืม
น่าจะฆ่าตัวตายเหตุผลเพราะอะไรตำรวจบอกไปเจอแชทในมือถือ
ค่ะ
อ่ะเปิดแชทตัวนี้ขึ้นมาหน่อยฮะหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งฮะเป็นแชทที่หลังจากที่เขาเจอกับโป้งแล้ววันที่31ตุลาหลังจากนั้นข้อความในมือถือฮะ เหมือนน้องเขียนแสดงความเสียใจใช่ไหมขอโทษ
ใช่
นี่
เหมือนจะลาค่ะ คือเหมือนบอก daddy คะ หนูขอให้รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ หนูรัก daddy มากๆ รักที่สุดในชีวิต แล้วก็หัวใจของหนูเลย หนูขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างอีกต่อไปแล้ว ไม่ได้ทำอะไรอีกหลายๆอย่างด้วยกัน ไม่ได้รอดู หนูขอโทษที่หนูสู้กับตัวเองไม่ไหวอีกแล้ว หน้าที่2นะคะ บอกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่เคยได้ยินคำนี้ หนูเสียดายและเสียใจนะคะ ที่เราเจอกันช้าไป10 ปี รอบหน้าหนูจะไม่ช้าแล้วนะคะ หนูเลิกกับ daddy ไม่ไหวจริงๆ นี่คงเป็นทางเดียวที่จะทำให้ daddy มีความสุขมากขึ้น โดยไม่มีอดีตของหนูเป็นเรื่องฉุดรั้งความสุขเอาไว้ ขออวยพรให้มีความสุขมากๆนะคะ หนูรัก daddy มากๆที่สุดนะคะ
นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจบอกว่าแนวโน้มนั่นคือโยโกะ เลือกที่จะจากไปกับไซยาไนด์
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่ก็สงสัยว่าก็ในเมื่อไอ้คราวลูกน่าจะมีคนเข้าได้
อืม
แล้วคนคนนี้เข้าไปเขียนไว้หรือเปล่าเพื่อจัดฉากให้เหมือนน้องอยากจะฆ่าตัวตาย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ รออย่างเดียวรอพี่โป้ง
อืม
ถ้าพี่โป้งดูข่าวและถ้าพี่โป้งยังมีเยื่อใยต่อน้อง
ค่ะ
พี่โป้งไปพบแม่เขาหน่อยแล้วบอกทั้งเรื่องคีย์การ์ด
ค่ะ
บอกทั้งเรื่องว่าวันนั้นพี่โป้งไปอยู่ไหนวันที่น้องตายนอกจากออกจากตึกแล้วเนี่ยนะฮะ ไปไหนกันแน่เขาอยากรู้แค่นี้แหละฮะและอย่างที่บอกคดีนี้ไม่ได้ปักปำใครทั้งสิ้นเพราะประเด็นก็คือวันนี้พี่โป้งหายไปเลยแม่เขาก็จะเก็บศพเอาไว้อย่างนี้แหละ
ค่ะ
จนกว่าคดีนี้ถ้า DSI ช่วยรื้อแต่ไม่รู้จะเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะฮะแล้วมันมีคำตอบแม่เขาถึงจะยอมเผาโยโกะ